พลิกโฉมจากเวทีสู่ดาวเด่นจอแก้ว ชมพู อทิตา กับบทบาทที่ท้าทาย ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ชื่อของชมพู อทิตา พยัคฆ์กลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะ ผู้ชนะเลิศจากเวทีการประกวดนางร้ายไทยแลนด์ เวทีที่เฟ้นหานักแสดงหญิงที่มีศักยภาพโดดเด่น และพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว ด้วยความสามารถรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการแสดงอารมณ์ที่เข้าถึงบทบาท บุคลิกภาพที่น่าสนใจ และเสน่ห์เฉพาะตัว ทำให้ชมพูสามารถคว้ารางวัลอันทรงเกียรตินี้มาครองได้สำเร็จ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอได้รับการผลักดันและพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่อง ภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่ในวงการค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ชมพูได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความตั้งใจและศักยภาพในงานแสดงของเธอ เธอมีโอกาสได้รับบทบาทที่หลากหลาย เพื่อสั่งสมประสบการณ์และลับคมฝีมือ จนกระทั่งล่าสุด เธอได้รับโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตการแสดง นั่นก็คือการก้าวขึ้นสู่บทบาทนางเอกเต็มตัวครั้งแรก ในละครดราม่าเข้มข้นเรื่อง หนี้รักเกียรติยศ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ค่ะ ละครเรื่องหนี้รักเกียรติยศ ถือเป็นการท้าทายครั้งสำคัญของชมพู อทิตาเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะนี่คือการพลิกบทบาทครั้งใหญ่ จากภาพจำของนางร้ายที่เคยสร้างความประทับใจให้กับผู้ชม สู่การเป็นนางเอกที่ต้องแบกรับบทบาทนำและถ่ายทอดมิติของอารมณ์ที่ซับซ้อน เพื่อให้ผู้ชมเข้าถึง และอินไปกับเรื่องราวความรัก ความแค้น และเกียรติยศของตัวละคร แน่นอนว่าการก้าวข้ามจากบทบาทที่คุ้นชินมาสู่บทบาทใหม่ ย่อมมาพร้อมกับความกดดันไม่น้อย แต่จากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดชมพูได้เปิดใจว่า เธอตั้งใจและทุ่มเทอย่างเต็มที่กับการแสดงในเรื่องนี้ เธอมักจะใช้เวลาหลังเลิกกองกลับไปทำการบ้านอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาบทละครอย่างละเอียด การทำความเข้าใจพื้นเพและแรงจูงใจของตัวละคร การเวิร์กช็อปกับ acting coach และการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้กำกับและทีมนักแสดงอยู่เสมอ เพื่อให้เข้าถึงแก่นของตัวละคร และสามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างสมจริงที่สุด ความทุ่มเทของชมพูได้ส่งผลลัพธ์ที่น่าพอใจอย่างยิ่งค่ะ เพราะหลังจากที่ละครออกอากาศไปแล้ว feedback จากผู้ชมที่ได้รับกลับมาก็ถือว่าดีเกินคาดเลยทีเดียวค่ะ หลายคนชื่นชมในความสามารถของเธอ ที่สามารถถ่ายทอดบทนางเอกออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ มีเสน่ห์และน่าติดตามทำให้ผู้ชมเชื่อในตัวละครที่เธอสวมบทบาท และเชื่อว่านี่จะเป็นอีกก้าวสำคัญที่ตอกย้ำความสามารถของเธอในฐานะนักแสดงมืออาชีพอย่างแท้จริง นอกเหนือจากเรื่องราวในวงการบันเทิงแล้ว ชีวิตส่วนตัวของนักแสดงสาวคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากรู้ค่ะ ล่าสุดชมพู อทิตาก็ได้เปิดใจถึงมุมมองในเรื่องความรัก และการสร้างครอบครัวในอนาคต ซึ่งเธอก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้อย่างน่าสนใจว่า เธอเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวมาก และมองว่าการมีครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์ คือความฝันอย่างหนึ่งในชีวิตของเธอค่ะ เธอยังบอกอีกว่าแม้ตอนนี้จะทุ่มเทให้กับงานแสดงอย่างเต็มที่ และยังคงสนุกกับการเรียนรู้และพัฒนาตนเองในฐานะนักแสดง แต่เธอก็ไม่เคยปิดกั้นตนเองในเรื่องความรัก และมองว่าหากวันหนึ่งได้เจอคนที่ใช่ ที่สามารถเข้าใจและพร้อมจะร่วมสร้างอนาคตไปด้วยกัน การสร้างครอบครัวก็เป็นสิ่งที่พร้อมจะเดินหน้า และสานความฝันนี้ให้เป็นจริงค่ะ ทัศนคติที่เปิดกว้างและเป็นธรรมชาติของชมพูทำให้เธอดูน่ารักและเข้าถึงง่ายยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เรียกได้ว่าชมพูอทิตาพยัคฆ์เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และไม่หยุดที่จะพัฒนาตนเองจริง ๆ ค่ะ จากจุดเริ่มต้นของการคว้าแชมป์นางร้ายไทยแลนด์ก้าวสู่การเป็นนางเอกเต็มตัวที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชม และการเปิดใจในมุมมองชีวิตส่วนตัวที่สะท้อนถึงความน่ารักและเป็นธรรมชาติของเธอทำให้เราเห็นถึงอีกด้านหนึ่งของเธอ ที่ไม่ใช่แค่ในบทบาทนักแสดง แต่ยังเป็นผู้หญิงที่มากความสามารถ และมีความฝันที่ชัดเจนค่ะ อนาคตในวงการบันเทิงของชมพูอทิตายังคงสดใสและมีเรื่องราวให้เราได้ติดตามกันอีกมากมายแน่นอนค่ะ เชื่อว่าเธอจะเติบโตและพัฒนาไปได้อีกไกล และจะกลายเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของวงการบันเทิงไทยได้อย่างแน่นอน เราก็ต้องขอเอาใจช่วยและรอชมผลงานดีๆของเธอกันต่อไปนะคะ